ปาล์มอีกหนึ่งรอบนะครับ อบต.ก็พาคนงานมาตัดปาล์มเหมือนเดิม อันนี้ มาต่อแนวกระต๊อบเลยครับอีกสัก ร้อยเมตรนะครับ จะได้ทันไหมมาลุ้นกัน ไปไปกันนะครับ วันนี้ได้มาแค่นี้นะครับ สุกล่วงงอมพอสมควรวันนี้นะครับเนี่ยแดงทั้งรถเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ อาตมนม มดแดงอมลูกปาล์ม ทลายนี้ ล่วงนะครับ สุก นี่ มา สามสี่ทลายต้นนี้ หน้ากกน้ำเค็มนี่นะครับ ได้ทลายหนึ่งแล้วนะครับ มามดแดง ฮะ ตัวนี้มีสองทลาย มาทลายนี้นะครับ วันนี้ บ้านผมลมแรงนะครับลมค่อนข้างแรงครับวันนี้นะครับ อืม หล่นลงมาแล้ว ใจว่าจะรอดไหมนะครับมา เอฟ ซี ดูเนาะนี่ต้นหน้ากระต๊อบ
ออกมาตัวงอะตัวเบ้อเร่อเลย
อะไร
ด้วงน่าจะกินอ่ะ
อ๋อเจอตัวด้วย
อ่าบินออกไปที่เนี่ยลงน้ำ
เฮ้ยต่อหรือเปล่า
โอ้โหบินดักคอไป
อ่า
ที่มันแคบ
เอออีก อีกสักฝ่ามือ <laughs> ที่มันบังคับนะครับ อ้าว ได้อีกเท่าฝ่ามือ ตรงหน้ารถเลยนะครับ
เจอให้เยอะเลย มันน่าจะลงยากก็มองดูแล้ว น้ำมันพืชเนี่ยขึ้นน้ำมันปาล์มขึ้นไป ขวดละห้าสิบกว่าบาทแล้ว
อืม
ก็น่าจะลงยาก
มันขึ้นตามค่าแรงหน่อยเฮียเนาะ มันมีส่วนไหม
ใช่อ่ะ มันไอ้นี่มันขึ้นตามน้ำมันดิ
เออ ได้ไหมข้างในได้ไหม
อยากดำ
ยังดำอยู่เนาะ
นี่ต้นนู้นลงยาก
ได้สักตันก็ยังดี คันกลางนะครับระหว่างกระต๊อบ งัด ตุบเรียบร้อย ตรงนี้นะครับ ไกลๆจากบนสะพาน ไกลๆ ทีเดียวเรียบร้อยนะครับ มาทลายนี้ เก็บ เก็บใบให้ด้วย มันไม่มีที่แทง มันไม่มีที่ตัดนะครับที่ยืนมันไม่มีเนาะนี่ ยังไม่ขาด <laughs> ลงน้ำจนได้ครับ
อืมเราก็ต้องปีนทลายไป
อืม รอคนแทงนะครับ คนเก็บลูก ท้ายสวนแล้ว
ต้นละหน่วย
เนี่ยเฮว่าต้นเนี้ยตายไหม <laughs> ใส่ยาไปสองแกลลอนแล้ว คิดว่าน่าจะตายผมว่าไม่น่ารอดเนี่ย เห็นตอนมันช้าแล้วเฮียว่า ไปยืนฝั่งนู้นถึงได้มองเห็น ที่แรกไม่ค่อยรู้หรอก
ไม่กว่าเราจะเห็นมันก็แห้งแล้ว
เออ
ถึงจะรู้
หมด เห็นไหม สามสิบเมตรสุดท้าย เออ <laughs> ไม่หล่นเกือบ หมดนะครับ มดแดงดูอะไร ฮะ มดแดง หมดแล้วหมดแล้ว ได้ตันไหมวันนี้ ก็ยังได้ ได้ไม่ได้ ค่อยเยอะครับเมื่อกี้ ตันหนึ่งไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ดูสีคู่ขี้ครับตันหนึ่งเนาะนะครับ บ่อลูก ทิศตะวันตกสุดนะครับ ตรงนี้ ปลายนาแล้ว ลูกร่วงนะครับใส่กระสอบไว้เนาะ สักหนึ่งร้อยเมตรก็จะสุดนะครับเหลือแนวกระต๊อบ เหลือแนวกระต๊อบอีกแนวหนึ่งเนาะสักร้อยเมตรนะครับ ต่อไปเหลือแนวกระต๊อบแล้วนะครับ แนวนี้นะครับ เหลือแนวกระต๊อบนะครับ มาต่อแนวกระต๊อบเลยครับสัก ร้อยเมตรนะครับ จะได้ตันไหมมาลุ้นกัน ถ้าทลายก็ไปหน้ากระต๊อบเลยเนาะหมดแค่นั้นนะครับ ตรงนี้ต้องปกน้ำเข้มนะครับ ตรงหน้ากระต๊อบแล้วนะครับ สองทลายหน้ากระต๊อบ ลูกหมานั่งกินเล่นอยู่นี่ครับ ก็จบตรงนี้พอดีเนาะนะครับ ไปไปกันนะครับ วันนี้ได้มาแค่นี้นะครับ สุกล่วงงอมพอสมควรวันนี้นะครับเนี่ยแดงทั้งรถเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ ไปกับผมเลยเนาะ บ่ายประมาณบ่ายสอง ได้นะครับ โลประมาณนี้นะครับไปกับผมเลยเนาะ ก็ด้านซ้ายมือผมนี่ก็เป็นปาล์มทั้งหมดนะครับปาล์มมะพร้าวสลับกันไปนะครับตรงนี้ประมาณสิบเก้าต้นนะครับ ยังเล็กอยู่นะครับยังปีหนึ่งก็มี สองปีก็มีนะครับสองปีครึ่งก็มีนะครับประมาณนี้นะครับในริมซ้ายขวาด้านซ้ายผมเนี่ยนะครับ รอให้เขามีลูกนะครับก็จะตรงนี้อาจจะได้สักห้าร้อยโลหรือสามร้อยโลประมาณนั้นนะครับ ใหม่ๆเขาก็จะออกลูกดีนะครับเพราะว่าชุดนี้ผมปลูกห่างนะครับไม่ได้ปลูกถี่เหมือนรุ่นแรกนะครับ ผมปลูก สิบเมตรต้นเลยนะครับ เลี้ยวขวา ไปดูที่ หน้าร้านเลยเนาะว่ากี่บาทนะครับนะครับ อ่ะมาถึงแล้วนะครับว่า จะโลกี่บาทนะครับ นี่นะครับเซมดี้นะครับ ปาล์มสุก อ่าเจ็ดบาทสามสิบสตางค์นะครับ เจ็ดบาทสามสิบสตางค์เนาะร้านเมื่อกี้นี้ก็เจ็ดบาทสามสิบสตางค์เช่นกันนะครับ ขึ้นตาชั่งเลยนะครับ จอดหน้าตาชั่ง อ่าสองแปดสี่ห้านะครับ ก็สิบล้อข้างหน้าเขากำลังขึ้นขึ้นปาล์มอยู่พอดีเนาะนะครับเต็มอ่ะเข้ามาชั่งแล้วนะครับขากลับ ดูนะครับว่าได้กี่โล ขากลับก็หนึ่งห้าห้าห้านะครับ โอเค อ่ะเรียบร้อยนะครับก็ เจ็ดบาทสามสิบสตางค์นะครับก็ บวกอีกเจ็ดสิบสตางค์ก็เป็นแปดบาทพอดีเนาะ นะครับปาล์มผมได้ปาล์มมาหนึ่งตันสองร้อยเก้าสิบโลนะครับ อ่ะหนึ่งตันสองร้อยเก้าสิบโลนะครับก็ได้เงินมาหนึ่งหมื่น อ่าสามร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่ที่เขากระท้อนเจ๊หนูนะครับก็ แกให้เสื้อมาปีใหม่เนาะหนึ่งตัว สองตัวกับปฏิทินแล้วก็ไข่มากล่องหนึ่งอย่างประมาณนี้นะครับแต่น้ำพืชแกบอกหมดเนาะกับน้ำมาหนึ่งขวด ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นชื่อ อ่าลูกสาวแกนะครับลูกสาวกับลูกชายแกนะครับเนี่ยครับ อ่ะที่จริงก็เป็นเจนูเขากระท้อนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอบ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับก็จะ อ่ากลับบ้านอ่าครับ นะครับก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกๆท่านนะครับตัดปาล์มหนึ่งทีก็อยู่ประมาณนี้นะครับของผมปาล์มคือราคาปาล์มนี่ดีนะครับแต่ปาล์มมันได้น้อยเนาะนะครับก็ได้ประมาณนี้ ยำปาล์มผม สามสี่ ตันมันก็ไม่ได้ราคานี้นะครับ ราคาหน้าร้านนี่เจ็ดบาทนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เจ็ดบาทสามสิบสตางค์นะครับ ก็มีสิบสตางค์นะครับนี่นะครับคือชื่อ เป็นลูกสาวแก่นะครับลูกชายกับลูกสาวแก่เป็นแฝดด้วยนะครับเนี่ยนะครับ นะครับ เรียบร้อยก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ